เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้เรามีกระสอบครับมื้อนี้เราสิมาปล่อยน้ำครับ EP ที่4แล้วครับมื้อนี้เราสิมาปล่อยน้ำลงบ่อครับบ่อปลาของเราที่เราตกแต่งไว้นี่แหละที่เราขุดไว้ นี่แต่เราก่อนสิปล่อย เรา ท่อมันจะสูงครับถ้าปล่อยน้ำลงเลยน้ำมันสิเซาะดินลงไปครับ เราก็เลยเอากระสอบมาห้องครับ กระสอบมารอง หาก้อนหินกันครับ หาหินไปทับกันครับเราต้องทับกระสอบด้วย เพราะฉะนั้นมันปิว ตรงไป เดี๋ยวปูทางยาวแบบนี้ครับ นี่ครับปูกระสอบเรียบร้อยแล้ว พอน้ำเพื่อน้ำมันแห้งมันก็สิกระฉูดลงไป ปลาย ดินมันสิได้บ่เซาะครับบ่ได้เซาะดินน้ำบ่ได้เซาะดิน ไปเฮาไปปล่อยน้ำกันเฮาบัด นะครับได้เวลาปล่อยน้ำลงสระเฮาแล้วได้เรื่องได้ยามแล้วครับปล่อยน้ำก่อน นี่วาล์วน้ำเฮา นี่คือวาล์วน้ำสองทางครับ ถ้าปิดนี่น้ำมันสิไปลงสาครับมันเป็นระบบน้ำล้นจากแท่งนี่เส้นนี้ ล้นลงมาแล้วท่อนี่ไปสาไงครับ ถ้าเปิดวาล์วนี่มันก็สิไปลงสาพุ่นเลย เปิดเลยครับ นี่ เปิดเรียบร้อยไปเบิ่งน้ำกันเฮา นี่ครับตอนนี้เขาได้ปล่อยน้ำแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมน้ำก็ไหลดีครับอันนี้คือน้ำล้นครับระบบน้ำล้นจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ น้ำก็ใสสะอาดดีครับนี่ อาบได้ กินได้หมดแล้วครับน้ำบาดาลอยู่นี่เพราะมันบ่เค็มครับ น้ำบ่เค็มเลยน้ำอยู่นี่ นี่ปล่อยไปแล้ว ถ้าเอาสอบห้องแบบนี้ก็ดีหม่องนึงครับว่า เวลาน้ำลงแล้วมันบ่กระแทกกับพื้น น้ำสิบ่ขุ่นครับ เนี่ยน้ำมันก็สิใส เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ามันสิจักมือเต็ม อันนี้วันที่1ครับเดี๋ยวผมตีไปเป็นมือเป็นมือคือยังตอนขุดดินขึ้นเลย ว่าประมาณจักมือสิเต็ม ประมาณ 2-3 มือครับพอตอนนี้เวลามือแรกนี่ผมปล่อยลงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งครับ เที่ยงครึ่งผมมาปล่อยน้ำลงครับ เดี๋ยวมืออื่นเบิดมือเลยครับปล่อยมันลงไว้จังซี่เลย ปล่อยถิ่มไว้ให้มันหล่นเลยครับพอจังไหนมันก็มีท่อน้ำหล่นอยู่ มันบ่เกินขอบอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งมื้ออื่นว่าน้ำจะได้หลายปานใดเอ้ยบ่แม่นเบิ่งมื้ออื่น เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งช่วงเขาแล้งครับช่วงค่ำช่วงน้ำเซาไหลครับว่ามันสิได้น้ำหลายปานใด บ่อขนาด4 คูณ 8 เมตร น้ำสิอยู่โอ้หลายลิตรเติบอยู่ตัวนี้ หลายพันลิตรอยู่ บ่หลายพันลิตร เป็นหมื่นพุ่นแล้วครับ หลักหมื่นลิตรพุ่นแล้วครับน้ำสาประมาณนี้ เดี๋ยวไปรอเบิ่งตอนแลงครับตอนค่ำๆครับว่าน้ำสิลงหลายปานใด ไป เนี่ยตกแลงมาแดดก็แจ่มอยู่แต่น้ำเซาไหลแล้วครับ ตอนนี้น้ำก็แห้ง มันไหลได้คราวเดียวแล้วก็แห้งพอมาเปิดช่วงเที่ยงมาตกแลงมา น้ำได้บ่พอ ไหลมาฮอดพี่ซับ ขึ้นมาน้อยเดียว บางหันก็ไปเปลี่ยนใส่ใหม่ครับใส่ถุงมันเราก็เปลี่ยนเป็นของงอ น้ำมันค่อยบ่เข้าใจ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นช่วงเขาแลงพุ่นละพอสิมาถ่ายอีกทีนึงว่าน้ำได้หลายปานใดมื้ออื่นช่วงค่ำๆนะครับ มื้อนี้ประมาณนี้ครับ วันที่1ประมาณนี้บ่ได้หยังเลยแค่เฮ็ดให้ดินซุ่มมาซื้อดินเปียกก็ซื้อ นะครับเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นช่วงค่ำครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีมื้อที่2ครับ มื้อนี้เอาน้ำเข้าสระมื้อที่2ครับ เมื่อวานน้ำเข้าได้คราวเดียวน้ำก็แห้ง มื้อนี้เลยเริ่มใหม่ครับมื้อนี้เริ่มแต่เช้า น้ำก็ขึ้นมาประมาณนี่ นิ้วหนึ่งเต็มๆครับนิ้วคนเนี่ยบ่แม่นนิ้วเส้นนิ้ว เดี๋ยวตอนนี้น้ำมันสายจักหน่อยอยู่ครับเดี๋ยวผมสิซอยน้ำสิสูบน้ำจากสาที่เราใส่กุ้งมาใส่นี่ครับ แต่เครื่องสูบเราใส่เป็นปั๊มครับ ปั๊มน้ำวนเรานี่แหละ นี่ครับเครื่องที่เราสิเอาไปสูบก็คือเครื่องตัวนี้แหละครับเอาไปแช่น้ำสูบแช่น้ำแต่เราสิต่อสายไฟกันต่อสายไฟไปสูบจากสาใหญ่มาลงนี่ครับ ครับตอนนี้ได้ต่อระบบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ปั๊มน้ำเขาสิแช่ลงตรงนี้เดี๋ยวเอาแนวมาห้องจักหน่อยครับพอน้ำเขาก็ไหลไปละลงบ่อเรียบร้อย เดี๋ยวเขาสิเอาปั๊มใส่ในหม้อนะครับเพื่อมันบ่ดูดขี้ดินดูดขี้ฝุ่นมันก็บ่ได้ตั้งพื้น เอาไปยัง เดี๋ยวนี้เอาปั๊มลงไว้แล้วครับเดี๋ยวหาน้องมาห้องทอกันเดี๋ยวน้ำมันย้อนกลับ ห้องทอนี่เพราะฉะนั้นน้ำย้อนครับ เราต้องเฮ็ดให้น้ำมันไหลไปพุ่น พร้อม ใส่กับของมาครับพร้อมเปิดงานเสียบปลั๊กได้เลย เรียบร้อยครับตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วครับตอนนี้น้ำไหลครับต้องฟังเสียงน้ำด้วย เป็นไงน้ำไหลอยู่ครับตอนนี้ ไปเบิ่งปลายท่อครับนี่ปลายท่อเขาไหลอย่างแรงเลยครับ เบิ่งปะล่ะ โอ้โหตัวบักนน พวกเศษไอ้บักนนพวกเศษนี่ยังมันออกมาเต็มเลย โอ้มันจ่อลงพื้นนะครับเดี๋ยว น้ำมันแห้งเกินไป โอ้โห น้ำเต็มท่อ <laughs> เมื่อเศษบักนนมันออกจากท่อพอท่อเก็บไปโดนแล้วหนูมันเขาเวียดทั้ง พวกเศษบักนนเศษขยะครับหลาย โอ้มันมองกันเป็นบวกเลย จังไดก็ ปล่อยกันไปครับบวกกันพอมัน น้ำมันจะไป รวมกันอยู่หมองหันอยู่แล้วครับ หมองหันเป็นหลุมอยู่แล้วครับ เวลาสูบน้ำเข้าน้ำออกเอาปั๊มลงหันเลยครับ นี่ครับตอนนี้ได้เพิ่มจำนวน ทางน้ำเข้าแล้วครับได้สูบน้ำจากสายใหญ่มาครับ เดี๋ยว น้ำไหลบ่ไหลเดี๋ยวเบิ่งกันตอนแลงครับ ตอนแลงเรา มื้ออื่นค่อยมาสูบต่อพอจังไดก็สูบจนว่ามันสิเต็มสาพุ่นแล้วครับ ไปเจอกันครับ สวัสดีครับผม มือใหม่ไฟแรง สวัสดีครับผม มาฮอด มื้อที่3ที่4แล้วล่ะผมบ่ได้นับบ่ได้ทาย ผมก็ สูบน้ำลงเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ใส่ระบบ2ทางเลยครับท่อน้อยนี่น้ำบาดาลครับน้ำล้นแท่ง ท่อใหญ่นี่เอาปั๊มตัวน้ำวนเฮาไปสูบจากสายใหญ่มาครับมาลง สีน้ำก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นสีเขียวหยงเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำครับว่าน้ำได้หลายปานใดแล้วครับหน้าน้ำเฮาก็สิใกล้ฮอดท่อเหลืออีก ประมาณนิ้วซี่นึงนี่ความยาวนิ้วซี่นี่ ประมาณนิ้วนึง ใกล้สิเต็มแล้ว ใกล้สิฮอด ขีดไอ้ท่อน้ำล้นแล้ว เฮาถ้าได้ปล่อยปลานะครับอันนี้ คือรอเอาน้ำใส่เต็มๆให้มันน้ำอยู่ดี ให้มันอยู่น้ำได้ดีๆพุ่นล่ะครับ เพราะว่าใส่ที่แรกนี่น้ำมันสิบกไว้ครับพอดินมันแห้งครับดินมันสิดูดน้ำ ดินมันถ้าได้อุ้มน้ำครับ ถ่ายดินมันอุ้มน้ำจักหน่อย เราก็สิเอาปลามาลงครับ น้ำไหลดีครับไหลดีแน่นอนเพราะว่าปั๊มไฟฟ้า ใส่ปั๊ม6 หุนครับ6 หุนแล้วก็มาต่อใส่2 นิ้ว เอาเข้าท่อ2 นิ้วแล้วก็ เปิดไหลมาเลย เต็มท่อดี <laughs> อันนี้ท่อน้ำล้นครับ ก็ไหลอยู่ประมาณนี้แหละครับไหลน้อยเดียวว่าไหลแห้งกับท่อน้ำล้น เดี๋ยวพอท่านได้ล้างแผงโซลาร์เซลล์น้ำมันเลยไหลบ่ค่อยดีครับ ปกติสิไหลแห้งกว่านี้ครับ เดี๋ยวตอนแลงครับตอนแลงเฮาสิ ก็ได้ประมาณน้ำก็สิได้น้ำพอประมาณแล้วตอนแลงเฮาก็สิมา ติดตั้งปั๊มครับ ติดตั้งปั๊มน้ำ ติดตั้งปั๊มน้ำวนแล้วก็เปิดทดลองเบิ่ง แล้วก็ต่อระบบไฟอิหยังให้มันครบเสร็จนะครับ แล้วก็รอปลามาปล่อยเลย คลิปนี้ก็สิเป็นการเอาน้ำใส่แล้วก็ต่อระบบปั๊มน้ำวนต่อสายไฟอิหยังต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บขยะหน้าน้ำ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับว่า สุดท้ายถ่ายคลิปสิเฮ็ดหยังแน่เจอกันถ่ายคลิปครับ นะครับตอนนี้เขาก็ใส่น้ำเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอดีแล้ว มันก็บ่ได้เต็มขนาดนั้นหรอกครับแต่ผมตัดท่อออก เพื่อบ่ให้น้ำมันสูงเกินไปเวลาใส่ปลามันค่อยบ่บืนออกครับ ตอนนี้กำลังไล่ดูดพวกเศษขยะพวกใบไม้พวกฟองอากาศพวกนี้ครับ นี่ถ้าดูดแล้วก็จะเป็นก็ยังฟังพุ่น ฟังพุ่นก็สะอาดตาแล้วครับไปเบิ่งแตกต่างวะ ฟังนี่ดูดแล้วครับสะอาดตาเลยนี่อาจจะมีฟองหลงเหลือนิดหน่อยครับ แต่ฟังพุ่นทันดูดกำลังออกครับ โอ้แต่ลมพัดไปแล้ว มันจะวนกลับอีก เดี๋ยวค่อยมาดูดต่อครับเดี๋ยวเราไปตั้งระบบน้ำกันดีกว่าครับไปเอาปั๊มน้ำก่อน นี่ เสร็จ โอ้สิลงไปยังไงเนาะ <laughs> มันบ่ได้ปูขายางนี่ก็มันลงยากครับมันสิลมจักหน่อย ลึก <laughs> ลึกไม่เก่งด้วยว่ะ น้ำก็ประมาณนี้ครับน้ำ คือน้ำปริมาณที่เหมาะสมมาก นี่ครับตอนนี้ก็ตั้งระบบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ประมาณนี้แต่บ่ทันได้มัดนะครับ เดี๋ยวค่อยมามัดที่หลัง เบิ่งก็องศามันกันครับว่ามันสิอยู่ประมาณเท่าใด โอ้ดินมันเริ่มไหลลงแล้วเห็นบ่ นี่ครับดินเริ่มไหลลงหลายแล้ว อันนี้ขนาดผมขุด slope ดิ แต่ก็ใสดีครับน้ำมันน้ำมาตรสาซื่อครับ ไปเดี๋ยวเสียบปลั๊กเบิ่งครับว่ามันไหลดีบ่ดี เสียบปลั๊กแล้วครับนี่เห็นไหมโอ้ยทอกันเป๊ะเลยครับ ได้ออกซิเจนเพียงพอแน่นอนไปเบิ่งใกล้ๆครับ เห็นไหมออกซิเจน ได้การครับได้การเดี๋ยวค่อยมามัดครับ ระยะก็จะประมาณนี้ครับ พอดีแล้วระยะที่พอดีมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวเรามัดกันเลยครับ เห็นปะ ระบบน้ำเขาก็สิประมาณนี้ครับสี่หัวพอดีเป๊ะ ความห่างทอๆกันครับ เฮ็ดแบบนี้เพื่อให้ปลามันรู้สึกสดชื่นครับแล้วก็กินอาหารเก่งไงไว้พร้อม มันเป็นระบบน้ำวนนะครับ สามารถใส่ครับได้ทุกปลาทั้งกุ้งทั้งหยังใส่ได้เบิดครับระบบน้ำวนนี่จำเป็นมากเลย มัน ถึงคนสิบ่มีออกซิเจนใส่ระบบน้ำวนแทนก็สิได้ออกซิเจนคือกันครับ อาจสิได้บ่มากซ้ำตัวออกซิเจนโดยตรง ต่อน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวคลิปเฮาประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ารอลงปลาไปเบิ่งว่าสิได้ปลาจักตัวครับทุนบ่มีดอก ไปรอลุ้นกัน ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าลงปลาแน่นอนไป